ผมไปเอง ทนายเจ้า
ประธานกู้คุณนายอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
คุณนายกู้
ทนายเจ้า
หลังจากพวกคุณไปแล้วผมตรวจสอบพินัยกรรมอย่างละเอียดอีกรอบ นึกไม่ถึงว่าจะเจอปัญหา
ทนายเจ้า ของอยู่ในนั้นแล้วนะ ก่อนผมจะจากไป ห้ามใครเปิดมัน
ตอนประธานใหญ่มอบพินัยกรรมให้ผม เชือกที่ปิดซองมันเหลืองนิดหน่อยส่วนเชือกปิดผนึกพินัยกรรมนี่กลับกลายเป็นของใหม่ ตอนนั้นผมไม่ทันนึกได้ตอนนี้ผมยิ่งคิดยิ่งสงสัยผมคิดว่า พินัยกรรมอาจถูกเปลี่ยน
คนที่ทำเรื่องแบบนี้ได้เป็นสุดยอดแน่ๆ
แต่นี่เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นเราไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าเขาแก้พินัยกรรมและเบาะแสที่ของพ่อก็หายไป
เอ่อทนายเจ้า ตู้เซฟกับเอกสารของกู้หนานก่อนเขาเสียคุณเป็นคนดูแลมาตลอดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ทั้งหมด ผมดูแลแค่งานศิลปะกับของสะสม
งั้นตู้ที่มีหมายเลขศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด คุณจำได้ไหม
ประธานใหญ่เก็บของครั้งสุดท้ายก่อนเสียก็ใช้ตู้เซฟใบนั้น เก็บภาพวาดภาพหนึ่ง
ภาพเหรอ?